สวัสดีค่ะ ดิฉันกันทิพาอ่อนช้อย อายุ 54 ปีค่ะ เป็นนักเรียนวัยเก๋าติดเกาะไซเบอร์ หลักสูตรอีคอมเมิร์ซ รหัส 1A10 ค่ะ อาชีพปัจจุบันตอนนี้ค่ะ ขายของชำค่ะ แล้วก็มีความสนใจ เหตุผลที่มาเรียนคอร์สนี้ก็เพราะว่า คอร์สก่อนหน้านี้ที่เรียนมาได้รับความรู้มากมายจากยังแฮปปี้ มีทั้งวิทยากรที่มีความรู้ และก็แขกรับเชิญที่ให้คำแนะนำเราเป็นอย่างดีค่ะ ทำให้เราเอาความรู้เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ ซึ่งเราก็มีความมั่นใจมากขึ้น แต่เราก็อยากเพิ่มพูนความรู้ค่ะ จึงเข้ามาเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ความรู้เราแน่นขึ้น ส่วนเรื่องจะทำคลิปวิดีโอใน YouTube เนี่ย ตอนนี้ก็สนใจที่จะทำเกี่ยวกับขนม ซึ่งเป็นอาชีพเสริมของเราก็คือขนมทองม้วนกะทิสดค่ะ ขนมทองม้วนของเราก็ขอ present เลยนะคะ ขนมทองม้วนของเรามี 5 รสค่ะตอนนี้ มีทั้งกะทิกาแฟกล้วยหอม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และน้องใหม่ก็คือใบเตยค่ะ ขนมของเราทานได้ทุกเพศทุกวัย หวานน้อยเพื่อสุขภาพ และก็ใส่งาเยอะค่ะ ยังไงก็อยากจะฝากเพื่อนๆ เข้าไปชมเพจขนมทองม้วนบ้านคุณแม่ได้นะคะ สนใจก็ติดต่อมาทางเพจได้ค่ะ และก็อยากจะขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะคะ ที่ให้ความรู้เรื่องต่างๆ ความทันสมัย และก็อีกหลายๆเรื่องที่ได้ความรู้มากๆเลย น้องๆทุกคนก็เก่งมากค่ะ ยังไงก็ฝากขนมทองม้วนบ้านคุณแม่ด้วยนะคะ กรอบฟู แล้วก็ไม่แข็งทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ หวานน้อยด้วยนะคะ